ผักเสี้ยนสวยๆนะคะ แล้วก็ ผักขมสวยๆค่ะ เป็น วัชพืชที่กินได้นะคะ เอาไปดองก็กินแหละ แล้วก็กินอร่อยมากเลยนะคะ ผักเสี้ยนค่ะ ผักขมเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นหญ้าค่ะ นี่ อันนี้เราจะถอนทิ้งนะคะ อันนี้ ก็ถอนทิ้งเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าจะเก็บกินก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ดอกน้องสวยมากเลยนะคะ